พาหุสหัสสม,มพินินมิตสาวุธันตังครีเมฆลังอุทิตโคราสเสนมารังทานาธิธรรมมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชัสาภาวุเมชัย้มังคลานิมาราติเรกมะพิยุตชิตตะสพพรัตติง โครัมปะนาราวกมัคขมะทัตทยัขัขงขันตีสุทันตะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภา,าวตุตเมชัยมังคลานินาราคิริงขะชวรังอติมัตตะปูตังทาวคิจกรรมะสนีวะสุทารุนันตัง เมตตมุเสกัวิธินาชิตะว,วามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเมช้ย,ยมังคลานิอุขิตตะขัคะมะติหัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชน,นะปะถังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขะตมะมโนชิตว,วามุนินโท ตันเตสัสสาพระวตุเมชย,ยมังคลานิกัตวานะกัตธมุทะรังอิวะคับพิณียาจินจายะทุตถวัจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิทินาชิตตะวามุนินโทตันเตสัสสาพระวตุเมชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตะมะนังอติอันทะภูตังปัญญาปทีปัชะลิโตชิตะวามุมิงโทตันเตชะสาภะวตุเมชัยมังคลานินันโทปนันทะภูชะังวิพุทธังมหิติง ปุเตนะเถระพุทชเคนะทะมาปะยันโตอิทูปะเทสวิธนาชิตวามุมินโทตันเตชัสสะภาวตุเมชยมังคลานิทุกขาหะท,ทิิฐพุทธเคนะสุทัตถหัตถังพรหม,มังวิสุทธิชุติมิทธิภกาทิธานัง ยานาคเทนวิธินาชิตาวามุนิโทตันเตชัสสภาวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตคาถาโยวาจโนาทินทิเน,านาสารเตมตันทีหิตาวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏทวานิ โมกขังสุข,ขังอธิคเมยยนโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโถกิตายะสัพพา,านินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังขลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังน,นันทิวัฒนนเอวังอหังวิชยโยโหมิชยามิชยมังคะเลอปร,ราชิตะปัลังเกสีเสปัะ,ะวิโปกะคเรอภิเสเกสัพพะพุทธานันอคับปโตปะโมทติ สุนักขตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุขุตตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังโนกรรมังปะนิทีเมปทักขินา ปททกขินานิกัตวานะรพันตัดเถปทักขินภาวะตุสัพพมังขะลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพะพุทธาเวนะสทาโสถีพระวันตุเมภาวะตุสัพพมังขะลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสทาโสถี พระวันตุเมภาวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะสทาโสถีพระวันตุเม